สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า กับบรรยากาศครัวคุณยายนะคะ วันนี้รีวิวกับข้าวกับปลา ให้แฟนเพจรับชมนะคะ ครัวคุณยายวันนี้ก็กินนึ่งปลานิล ปลานิลจากบ้านสวน คุณตามาจากบ้านสวนก็กับข้าวกับปลาพร้อมรับทานอาหารนะคะ อันนี้ปลากุดค่ะ ปลากุดโลละร้อยยี่สิบเสียเวกเขาได้มาจากลูกพี่เขา ลูกพี่เขาไปหามา เสียเวกเขาเอามานะคะ สนใจติดต่อได้ปลากุดค่ะ งามๆ โลละร้อยยี่สิบ แต่ของคุณยายมีแต่นิล <laughs> คุณยายมีแต่ปลานิล บ้านสวนมีปลานิลปลาดุกปลาช่อน อันนี้เขาไปหามาจากแม่น้ำมูลนะคะ ลูกพี่เสียเวกค่ะ ลูกพี่เสียเวกเขาไปหามา คุณยายก็อยากกินก็จัดไป ปลาสวยๆ อร่อยๆ มากินข้าวกับแม่ กินข้าวด้วยกันเด้อลูกชาย ลูกชายเข้ามาหา เสียแพะเสียแพะมาหา
รุน
เสียแพะมาหาวันนี้นี่ปลา
ดังไกลอ่ะ เอออันอันเลย
เอ
ตรงกายตัวเลย
เอาไว้ให้ด้วย
เอ
เดี๋ยวจ่ายเงินให้
ประมาณนาย
ดึงไปมันเพิ่น
มามากิโลสองโม
จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนเพจคุณยายค่ะ